ตำบักแตงครับผมมื้อนี้ตำบักแตง
จบแล้ว
แตงไทยรูปวางเว้นนะครับผม ครับ ใช่นะครับผม
ก่อนเลย
แตงนัวใส่หลายๆมันจะแซ่บ ตำบักแตงอุ้ย แซ่บแท้ๆครับผม
แซ่บคือเก่า
แซ่บแท้ๆมากินตำแตงไหม
ตำหลายๆม้วนตาก่อน ต้มไก่ไปมันเบิดเลย
ปลาแดกแซ่บใส่หลายๆแซ่บปลาแดกอันนี้ ครับผม ยกยกครับผมมา
พังเลย จะจิ้มให้เลย ได้เปิดจอ เอาเอาเลยเปิดเลย ไปนี่ไม่กินมาเป็นเลย
ตำบักแตงแซ่บครับผมตำบักแตงแซ่บ
เรา
อืม โอ้
เอาตัวคือมันยกหมอไปรถกับตัวสิกวาดแตกนะ
เอา
ตากินไม่หมอ
พอ พอแล้วพอแล้ว
ครับผม
ประมาณอะไร โอ้เสีย
นี่ครับผม ตำบักแตงครับผมโอ้ย แซ่บครับผมแซ่บ
แซ่บจวด
แซ่บครับผมแซ่บ